อ่าสวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะก็ผมพี่แบงค์เนาะจากช่อง YouTube ตามผมลงทุนนะแล้วก็อ่าเพจ เพจตามผมลงทุนเนาะอ่าก็วันวันนี้เนาะเดี๋ยวมาประชาสัมพันธ์อ่าคลาสเรียนออนไลน์รุ่นที่เจ็ดเนาะก็อ่าเริ่มเปิดรับแล้วเนาะก็ใครสนใจก็อ่าสามารถที่จะติดต่อผมได้เนาะตามตามอ่า ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้เนาะ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้ตรงนี้อ่านี่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้เนาะอ่าก็อ่าสามารถที่จะเข้ามาเข้าเข้ามาได้เลยเนาะแล้วก็คนที่เข้ามาอ่าตอนนี้ก็คือสามารถที่จะเข้าไปฟังห้องเนื้อหาได้ก่อนเนาะแล้วก็เราจะเริ่มไลฟ์ในรุ่นเจ็ดเนี่ยก็จะคือประมาณวันที่สิบสี่พฤศจิกายนเนาะจนถึงคร่าวๆประมาณวันที่สิบหกกุมภาเนาะก็อาจจะลากยาวจนถึงสิ้นเดือนกุมภาเนาะก็ยังไงก็อ่า ที่แน่ๆก็คือสามเดือนเต็มเนาะอ่ะเนื้อหาเนื้อหาหลักๆที่เอ่อจะมีจะมีก็คือสี่ สี่เนื้อหาหลักๆเนาะก็จะมีอ่า Advanced Elliott Wave เนาะก็คือจะใช้กราฟของ เซ็ต ห้าสิบ Futures เป็น Case Study เนาะแล้วก็ตัว Technical ทองคำเนาะเป็นอ่ารอบรอบ อาร์ เอส ไอ รอบ Sto รอบ Fund Flow อะไรพวกนี้เนาะอ่าแล้วก็เนื้อหา Trick Trick of the Trade ก็จะเป็นอ่า Trade Setup ในฝั่ง Buy Sell อะไรพวกนี้แล้วก็เป็นข้อสังเกตต่างๆว่าเฮ้ยเรามีวิธีสังเกตยังไงว่ากราฟมันจะขึ้นหรือจะลงอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็อ่ากรณีที่มันผิดแผนเนี่ยเราจะมีการอ่าแก้งานยังไงเนาะอ่าประมาณนี้แล้วก็เนื้อหาของ Candlestick เนาะเนื้อหาของจิตวิทยาของแท่งเทียนก็จะมีเนื้อหารูปแบบของแท่งเทียนแล้วก็จะมีการวาง Trade Setup โดยใช้อ่าอ่า Candlestick นี่แหละในการวางเป็น Trade Setup อ่ะในการในฝั่ง Buy หรือฝั่ง Sell แล้วก็อ่าจะประยุกต์ใช้ได้ทั้งตัว หุ้นตัวทองคำแล้วก็ตัว Futures ได้ได้หมดเลยเนาะอ่าคริปโตก็ได้เนาะอ่าเพราะนั้นอ่าสามารถติดต่อติดต่อเข้ามาได้เลยฮะก็คือจนถึงจนถึงวันที่สิบสี่ สิบสี่พฤศจิกายนเนาะก็คือเราจะเริ่มไลฟ์ในรุ่นเจ็ดเนี่ยก็วันที่สิบสี่พฤศจิกายนอ่าใครเข้ามาก่อนก็เข้าไปฟังห้องเนื้อหาได้ก่อนเลยเนาะอ่าจะได้ทำความเข้าใจได้ก่อนเนาะเนื้อหารายละเอียดอ่าค่าใช้จ่ายก็ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าเราจะไลฟ์กันทุกวันอาทิตย์เนาะทุกวันอาทิตย์จนถึงวันพฤหัสเนาะในช่วงห้าโมงเย็นอ่าใครที่อ่าฟัง ไลฟ์ไม่ทันเนาะก็อ่าไปฟังไปฟังย้อนหลังได้เนาะก็จะเป็นทำมีมีคลิปส่งไปให้ในในไลน์กลุ่มกลุ่มนักเรียนเนาะอ่าแล้วก็อ่าคลิปคลิปเรียนเนี่ยก็จะเป็น อ่าเนื้อหาที่เนื้อหาที่เข้าไปเรียนเนี่ยเนาะก็จะเป็นอ่าคลิปที่บันทึกไว้แล้วเนาะอยู่ใน Facebook กลุ่มปิดเนาะก็ใครสนใจเนื้อหาไหนก็แจ้งเข้ามาได้เลยครับ อ่ะแล้วก็อ่าในส่วนของอ่าคนที่อ่าอยากจะเข้าไปอยู่ในไลน์กลุ่มอ่าที่ที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นกลุ่มนักเรียนเนาะก็สำหรับคนที่เปิดพอร์ตกับผมเนาะกับทาง เอ็กซ์ เอ็ม ก็อ่าสามารถที่จะอ่าเหมือนเดิมเนาะรายละเอียดก็คืออ่าคลิกลิงก์เข้ามาตรงตรงนี้เนาะอ่าคลิกลิงก์ตรงนี้ อ่าในใต้ใต้คลิปตรงนี้เนาะอ่ะแล้วก็เปิดพอร์ตเข้ามาได้เนาะแล้วก็เปิดพอร์ตเสร็จแล้วก็ติดต่อผมมาเนาะทางไลน์ทางไลน์ ไอ ดี เช่นเดียวกันแล้วก็ผมจะดึงเข้าไปในกลุ่มของกลุ่มอ่าคนที่เปิดพอร์ตเนาะก็ผมจะใช้แผนตรงนี้จะไม่มีแผนที่ประชุมแผนเนาะก็อ่าในในเรื่องของในส่วนของการประชุมแผนไลฟ์สดเนาะก็จะให้ให้สิทธิ์สำหรับกลุ่มนักเรียนเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่าแผนที่อ่าทำเป็นคลิปแล้วก็ส่งส่งไปทาง ในไลน์กลุ่มของคนเปิดพอร์ตเนาะเป็นแผน real time เนาะอ่าแล้วก็ส่วนนี้ที่ที่ลงในช่อง YouTube เนี่ยจะเป็นแผนที่ delay เนาะบางบางที delay เป็น สี่ห้า ชั่วโมงหรือบางทีครึ่งวันครึ่งวันเนาะอะไรประมาณนี้ก็ให้มองว่าเออทั้งหมดเป็น case study ไว้แล้วกันเนาะอ่ะประมาณนี้ฮะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับขอบคุณครับ สี่ชั่วโมงตรงนี้คือ B ตรงเนี้ยตรงนี้ให้เราจำไว้ว่าตรงนี้มันคือ B of x
โอเค
อ่า B of x เพราะฉะนั้นบริบทของขา C ที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้
อืม
อ่าบริบทของขา C ที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้คือเราได้ไอเดียของอะไรฮะเราได้ไอเดียของ
อืม
irregular flat
อือฮึ
ของชุดนี้เราได้ไอเดียของ irregular flat เพราะฉะนั้นในในใน time frame สี่ชั่วโมงนะตอนนี้คือเล่นอะไรฮะ swing overbought หนึ่ง overbought หนึ่งเที่ยวแล้วก็อะไรฮะ
อือฮึ
ลงมา oversold หนึ่งเที่ยวอ่าขึ้นมา
โอโซหนึ่งเที่ยว
overbought อ่าแล้วก็ลงมา oversold
เป็นแบรนด์ใด
อ่าลงมา oversold ชุดนี้เรามองเรามองเป็น
อืม
bear div แล้วก็มีการตบหลุด low อ่าแต่ไอเดียคือเรามองว่ามันคือมันคือ
อือฮึ
irregular flat เพราะฉะนั้นการการที่มันเล่นเป็น
อือฮึ
irregular flat เนี่ยไอขาไอขาของ A A A เล็กอย่างนี้นะอันนี้อันนี้อันนี้คือ
อืม
B น้อย B น้อย of x
อ่าใช่
อ่า อ่าอันนี้คือขาขาอาจจะเป็นอะไรฮะเราถ้าเรานับถ้าเรานับเป็น
อืม
impulse อ่ากรณีที่ว่าเราเราดูว่ามันเป็น impulse ตัวนี้คืออะไรฮะคือหนึ่ง
อืม
อ่าคือหนึ่งอาจจะเป็นอาจจะเป็นหนึ่งน้อยอันอาจจะเป็นอาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งน้อยหนึ่งน้อยประมาณนี้อันนี้คือ
อืม
อ่าคือมองมองเป็นอ่าดีกรีดีกรีดีกรีในระดับเดียวกันอ่ามองเป็นดีกรีในระดับเดียวกันอ่าอาจจะเป็นมองเป็น
อือฮึ
C มองเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเล็กดีกว่าแบบนี้หนึ่งเล็กแล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรฮะเป็น A
อืมเป็น A
อ่าตัวนี้เป็น B ตัวนี้เป็นอะไรฮะเป็น C
เป็น C
จบเลยฮะมีโอกาสจบสองแถวๆนี้อ่าเพราะฉะนั้นไอเดียไอเดียของ
ค่ะ
irregular ไอเดียของ irregular flat คือต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง
ใช่
อ่าคือถ้าเรามองคือถ้าเราตามตามไอเดียของรอบ Sto รอบ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเราจะเราจะเห็นว่าเฮ้ยไอตรงนี้มันคือ bear div ถูกไหมพอมันคือ
แบไดลงร้อย
พอมันคือ bear div เสร็จปุ๊บเราจะมองว่าเฮ้ยมันต้องลงไปถึง
หกสิบเอ็ดจุดแปด
หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อ่ะแต่พอเราเอา
ใช่
Elliott Wave มาจับด้วยอ่ะ
อืม
เราจะรู้ว่า
มันแค่ร้อยสามสิบแปดจุดสอง
มันแค่มันแค่ร้อยเออมันแค่ร้อยสามสิบแปดจุดสองไม่ควรเกินนี้ไม่ควรเกินนี้ในกรณีที่มันจะเป็นขา C เพื่อขึ้นต่อถูกไหมดังนั้นความความเสี่ยงความเสี่ยงของเราคืออะไรฮะห้ามหลุดเท่าไหร่
ถูก หนึ่งห้า
หนึ่งหก หนึ่งหกสองสี่
อ๋อ โอเคหนึ่งหกสองสี่
อ่าห้ามหลุดหนึ่งหกสองสี่ห้ามหลุดหนึ่งหกสองสี่เพราะนั้นเราจะใช้หนึ่งหกสองสี่นี่แหละเป็นแนวสุดท้ายในการเก็บของแล้วแนวหนึ่งหกสองสี่เป็นอะไรฮะเป็น key
อืมเป็นคีย์บูลิ
key bullish ของ time frame สี่ชั่วโมง
ทำเฟรมสี่ชั่วโมงค่ะ
เอ อเป็น key bullish ของ time frame สี่ชั่วโมงอ่ะเอาตีไปเลขกลมๆคือหนึ่ง หนึ่งหกสอง ห้า
สองห้า สองห้าไหม
อ่า อ่าหนึ่งหกสองห้าเป็นเลขกลมๆ อ่าตีเป็นเลขกลมๆหนึ่งหกสองห้า
อ่า หนึ่งหกสองห้า
อ่าซึ่งถ้าหลุดหนึ่งหนึ่งหกสองห้าโซนเนี้ยหรือหรือหนึ่งหกสองสี่โซนนี้เนี่ย โอกาสมันจะเปลี่ยน
สี่สิบเหรียญ
โอกาสมันจะเปลี่ยนเป็น คือถ้ามันหลุดนะ
ไม่ใช่ละ
มันจะไม่ใช่แล้ว มันมีโอกาสที่จะลง
ไม่ใช่ irregular flat แล้วนะ
อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ irregular flat แล้ว แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยอาจจะไม่ใช่ B of x แล้วก็ไอ้ที่ขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่ขา C แล้ว มันจะเปลี่ยนเป็น
อ่า
มันจะเปลี่ยนทันที
อ่าเปลี่ยนไป
อ่า มันจะเปลี่ยนทันทีจากที่ว่าลงเนี้ยเป็น A B C มันจะกลายเป็นว่ามันจะกลายเป็นว่า
ยังไม่จบ
x เนี่ยอาจจะจบตรงนี้แล้ว
I see
อ่า ไอ้ไอ้ตรงที่ว่าตรงตรงไอ้ตรงเนี้ยมันคือ
อ่า
มันคือ a a of x มันจะกลายเป็นว่า ไอเนี้ยเปลี่ยนเป็น x เลย แล้วก็ไอชุดที่ลงมาตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็น A ของ time frame ใหญ่
A B C ดิ
อ่า มันจะลงมาเปลี่ยนมาเป็น A ใหม่ แล้วก็ยังไงก็เด้ง B แล้วก็ลง C เพื่อให้จบ
ลง C
เพื่อให้จบ non สามชุดใน time frame day
โอเคเข้าใจละ
อ่า get นะ get นะ
เดี๋ยวละ
อ่า
เข้าใจละมีสอง
อ่า
scenario ถูกไหม
ใช่ ถูกต้อง อ่าเพราะนั้นเราเราจะ drop ไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมง อ่า นี่ พอเราดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงแล้ว อ่า เราเห็นแล้ว เราเห็นแล้ว อ่า โอเค ความเสี่ยง
เห็นใจ
อ่า ความเสี่ยงเออ
<laughs>
ความเสี่ยงของเราคือตรง ตรงหนึ่งหกสองห้าตรงนี้อ่ะตีว่าหนึ่งหกสองห้านะ เลขกลมๆ อ่าเนี่ยตรง
โอเค
ตรงนี้แล้วกันเนี่ยตรงนี้ เออ เนี่ยที่ low เอ้ย ไม่ใช่ดิหนึ่งหกสองห้า หนึ่งหกสองห้า อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน นี่ ตรง ตรงหัวนี้
อืม
ตรงหัวนี้ ตรงไส้ตรงนี้ อ่ะ โอเค อันนั้น ปึ้ง ตอนนี้เราเห็นอะไรฮะ เห็นการหลุด เห็นการหลุด low ตรงนี้ แต่ในการหลุด low ตรงนี้เฮ้ย มีโอกาสที่มันจะเป็นการจบชุดคลื่นของเขาไหม ถูกไหม divergence มันมา
อืม หมดเลย
divergence มันมา เออ divergence มันมาดังนั้น
อืม
ชุดนี้ถ้าแบบ แบบว่าแบบ เล่นเล่นขึ้นแรงๆอ่ะ
อืม
มันจะ มันจะกลายเป็น
อืม
มันจะกลายเป็นว่า เฮ้ย ขึ้นเป็น strong B ตรงนี้นะ นู่นเลยนะ
อืม
เป้าขึ้นเขาคือหนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง ขา C ตรงนี้เนี่ย
อืม
ขา C ตรงนี้จะวิ่งขึ้นมาถึงนี้
อ๋อเล่นเป็นซองบีใช่ไหม
อ่า เนี่ย คือตรงนี้มัน มัน ตรงนี้มันเล่นเป็น strong B ไง เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะวิ่งขึ้นไปจนถึงตรงเนี้ย
ใช่
โอ้โห มี หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง อ่า แต่หากเรามองว่า เฮ้ย เฮ้ย มัน มันไกลไปเปล่า ตอนนี้อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งหกสามเจ็ด
<laughs>
เออ เอาแค่สาม สาม x อนุโลมไปก่อน
เอาแค่แปดสองไม่งรอไว้ตั้งนาน
เออ เนี่ย เอาแค่ เอาแค่ สาม x อนุโลมก่อน ก็คือ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นี่ เอาแค่นี้ก่อน นี่ เอาแค่นี้ก่อน
อ๋อแค่นี้อ่ะอ๋อจ้าเอาเหอะ
เออ เออเอาแค่นี้
มึงเด้งนาที
หนึ่งหกแปดศูนย์เนี่ยรอมาเป็นเดือนแล้ว
เออ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะอันนั้น
แม่งเอาไว้หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งกูกราบเลยกราบสามที
<laughs> ไม่ใช่อะไร พอมันไปหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งอ่ะ เราอ่ะจะไม่มี buy มันจะกลายเป็นว่าเรามี sell
อ๋อ ติด sell อีกอาจารย์ปวดกะโหลก
เออ เออ นั่นแหละ มันจะเป็นแบบนั้น
แม่รู้ใจสิทธิ์ รู้ใจสิทธิ์
<laughs> โดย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 เฉพาะพี่เอื้อมพี่เอื้อม
รู้ใจสิทธิ์แท้
เออ
ว่าจะติด sell ตรงนั้นแม่
แน่นอนเนี่ยติดบายอยู่เนี่ยโดนลาก
อ่ะ เพราะฉะนั้นเอาเอาแค่เอาแค่ตอนตอนนี้คือเรามองเรามอง target ใกล้ๆก่อนเนาะเรามอง target ใกล้ๆก่อน อ่ะ target ใกล้ๆก็คือเรามองเรามองชุด bullish divergence ของชุดนี้
อืม
ถูกไหมตรงเนี้ยตราบใดที่ยังไม่หลุด low หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งตรงนี้เนี่ยเป้าของ bullish divergence ยังอยู่นะ อ่าเป้าของ bullish divergence ยังอยู่ก็คือเป้าไกลของเขาก็คือหนึ่งหกเก้าหนึ่ง
อืม
อ่านี่คือเป้าไกล อ่าเป้าไกลอยู่ตรงนี้
อืม ใช่
หนึ่งหกเก้าหนึ่งแล้วก็ตอนตอนนี้เล่นจุดแรกเล่นไปแล้ว จุดที่สองก็เล่นไปแล้วอ่ะแต่ว่าจุดตอนนี้ราคาณปัจจุบันก็คือมันมีการตบหลุดตรงนี้เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย cycle ตรงนี้ทั้งหมดเลย มันต้องรอการฟอร์มกรอบใหม่ของ cycle ตรงนี้
ถูก
get ไหม get ไหมมันต้องรอการ
ใช่ get get
ฟอร์มกรอบใหม่ของ cycle ตรงนี้อ่ะทีนี้ไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงใน
อืม
time frame หนึ่งชั่วโมงไอ้จุดที่ว่ามันมัน swing high ล่าสุด แล้วก็มีการตบลงลงมาตรงนี้เห็นไหมตรงนี้
อืม
overbought ตรงนี้ overbought ตรงนี้ อ่ะเดิม overbought ตรงนี้ overbought ตรงนี้เห็นไหม เกิดอะไรฮะ
อืม
first เนี่ยมองมองตรงนี้จริงๆมันตรงเนี้ยมันไม่ได้ลงมา oversold ตรงนี้นะมันไม่ได้ลงมา oversold นะแต่ว่าแต่ว่าใน
ใช่
cycle ตรงเนี้ยมันเล่นกับ time frame สามสิบ นาที
อ่าสามสิบนาทีน่าจะ
อ่า
oversold ถูกป่ะ
อ่ามาเล่นมาเล่นมาเล่นกับ time frame สามสิบ นาที เพราะฉะนั้นในไอเดียของ สามสิบ นาทีเนี่ยมันจะมีเป้าขาลงตรงนี้
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
นี่เห็นไหมแล้วก็คือตอนเช้าคือเมื่อกี้มันลงมาเกือบจะถึงเลย
มา
ไอเดียคือเท่าไหร่
สามห้าไง
เออนั่นไง
นะ
ใช่ นั่นไงสามห้า
สามห้ามัน cluster เนาะ
อ่าสามห้านี่ นี่นะ
มัน cluster กับสิบห้านาทีด้วยสามสิบนาทีด้วยหัวขาลง
อ่า เนี่ย เนี่ย ตรงนี้ตรงเนี้ยหัวนี้นะ
อืม
เนี่ยลงมาถึงตรงนี้
อืม
แล้วก็อะไรฮะหนึ่งชั่วโมงคือหนึ่งชั่วโมงตอนนี้คือ divergence อ่ะเดี๋ยวไปดู
นั่นแหละ
เดี๋ยวไปดูที่ ที่ ที่สามสิบนาที เพราะว่าตอนนี้คือการฟอร์มกรอบขาลงเนี่ย ของชุดนี้เนี่ย หนึ่งชั่วโมงมันไม่ได้ไม่ได้ฟอร์มกรอบ แต่ว่าสามสิบนาทีมันฟอร์มกรอบ
เป็น confirm อืม
อ่าสามสิบนาทีมันฟอร์มฟอร์มกรอบ ก็คือตรงนี้ นี่ เห็นไหม
จ้ะ
อ่า swing low swing high ฟืดนี่ปึ้ง
อืม
ลง เนี่ย เป้าลงอยู่ตรงนี้
ลง
แล้วก็ชุดหลัง ชุดหลังคืออะไร คือชุดหลังคือตรงนี้ อ๋อ แต่มันมี มันมีชุดแรกอยู่ อยู่ข้างหน้า อยู่ตรงนี้ เนี่ย ชุดแรก ก้อนนี้ เห็นไหม
ค่ะ
อ่า ก้อนแรกอยู่ตรงนี้ เพราะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเราจะใช้ วัดเป็นขาลง ลงมา
อืมดูเป็น cluster สิ
อ่า นี่
อ่านะสุดซอยตรงสามแปด
อ่าเห็นไหม
มันก็เด้งนะไอ้สองแปดเนี่ย
สุดซอยตรงสามแปดแล้วก็ที่ผมบอกว่าเฮ้ยวันนี้อาจจะเจอชุดขู่
อืม
ถูกไหม เออผมว่าเดี๋ยวจะเจอชุดขู่แล้วก็ชุด
อืม อ่าเออใช่ใช่
อ่าแล้วก็เดี๋ยวชุดขู่เนี่ยมันจะลงมาแถวๆสักร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเต็มที่ก็ไม่เกินร้อยไม่เกินสองหกเอ็ดจุดแปด แล้วก็เห็นไหม
อ่าอ่า
swing low อยู่ตรงนี้ swing low อยู่ตรงนี้ swing low อยู่ตรงนี้
อ่าอ่า
swing high อยู่ตรงไหน swing high อยู่ตรงนี้ เห็นไหมเท่ากับว่าไอ้ชุดนี้เนี่ยไอ้ชุดนี้เนี่ย
อ่าอ่า ไดเวอร์เจน
อ่า divergent แล้วก็ตรงนี้อะไรฮะอ่าตรงนี้ก็คือ
แบได้
bear div พอเกิด bear div เสร็จมันจะกลายเป็น
อืม
bear div ของสิบห้านาทีอีกทีหนึ่ง
ใช่
อ่านี่ตรงนี้เนี่ยเราก็วัดเป้าตรงนี้ไอไอเดียก็คือมาจากไอเดียนี้เลยเมื่อเช้าที่ที่ที่บอกไป เห็นไหม
อืมสามห้า
อ่านี่ลงมาที่เท่าไหร่ฮะเป้าแรกที่บอกว่าลงมาแล้วก็คือสามเจ็ด
สามแปดสามเจ็ด
เป้าถัดไปก็คือตรงนี้นี่นี่สามห้าจุดเจ็ด
สามห้าซัมติง
นี่มันลงมาสามห้าจุดเจ็ดเนี่ย ปึ้งเอาเลยนี่เอาเลย
อ่า เป๊ะเลย
เออเอาเลยเพราะว่าเพราะว่าโซนเนี้ยความเสี่ยงมันต่ำแล้วความเสี่ยงมันต่ำแล้ว
ใช่ ครับ
มันจะมีแนว cluster อยู่ตรงสามห้า สามเนี่ยสามห้าสามเจ็ดเนี่ยอยู่อยู่โซนอยู่โซนตรงนี้อยู่โซนตรงนี้
อืมใช่ ใช่สิบห้าสามสิบอืม
อ่า อันนี้อันนี้เป็นของสิบห้า สามสิบแล้วก็หลักกลางตรงนี้อีกทีหนึ่งของของชุดชุดชุดสุดตรงเนี้ยมันจะมีเป้าลงอีกชุดหนึ่งอยู่แถวๆสักหนึ่งหกสามสาม
อืม ตรงไหน
อ่าหนึ่งหกสามสาม
สามสี่สามสองเนาะ
เนี่ย วันนั้นแนวแนวรับแนวรับสำหรับคืนนี้กรณีที่ถ้ามันกรณีที่ว่ามันลงมาต่อนะ
ถ้ามันหลุดนะ
อ่ากรณีที่มันลงมาต่อก็คืออ่ะใช้ตรงนี้เลย สามสาม
อืม
อ่าจนถึงเท่าไหร่ฮะ สามเจ็ดแถวๆนี้ เอ่อขอใช้ตรงนี้แล้วกันสามสามสาม นี่สามสามสามหก
อืม
อ่าใช้ตรงนี้เป็นแนวรับนี่ สามสามถึงสามหกอ่าตรงนี้ใช้เป็นแนวรับกรณีนี้ถ้ามันลงมาต่อนะถ้ามันลงมาต่อ อ่าแล้วก็ แล้วก็ชุดนี้คือห้ามหลุดเท่าไหร่ฮะห้ามหลุดสองห้าเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมสุดทาง แล้วก็เป็นแนวสุญญากาศแล้วก็เป็นแนวอะไรฮะสองหกจุดแปดคือโซนนี้แม่ง
แล้วมันก็เป็นในนี่ด้วยนะเป็นร้อยสามสิบแปดจุดสองอีกต่างหากอีกตำแหน่งนะ
ใช่ ใช่ตำแหน่งตำแหน่งนี้
ของ irregular flag
ใช่ ก็ อ่าคนที่คนที่จะรอเล่นคนที่จะรอเล่นหน้าหน้าหน้า buy หน้า buy จริงๆผมว่าน่าจะมี position กันแล้ว น่าจะถือ position กันแล้ว ก็รอดูจังหวะเด้งแล้วกันว่ามันจะ rebound ให้ประมาณเท่าไหร่ อ่าแล้วก็ใน price pattern ตรงนี้เนี่ย ไอของสามสิบนาทีเราก็เห็นเห็นไหม
อืม
เนี่ยอ่าสามสิบนาทีก็ก็ bull ก็
อย่างเงี้ย น่าสนใจ
bull div ตอนนี้คือลุ้นอะที่ลุ้นตอนนี้คือผมนะลุ้นลุ้นว่ามันจะเบรกรอลุ้นเบรกตรงนี้นะ
ใช่
หนึ่งหกสี่ห้าแน่ถ้าถ้าเบรกหนึ่งหกสี่ห้านี่คือ
เออไม่ทำโลไม่ทำโล
เออเนี่ยถ้าเบรกหนึ่งหกสี่ห้าเนี่ย ที่บอกเมื่อเมื่อตอนเมื่อตอนเย็นผมบอกว่าเป้าเอ้ยเมื่อตอนบ่ายเมื่อตอนบ่ายผมบอกว่าเป้าขึ้นเท่าไหร่นะสี่เก้าใช่ไหม
นะ แจ่มเลยนะ
สี่เก้าถึงห้าสอง
เออ
อ่าสี่เก้าถึงห้าสองเนี่ยผมมองแค่นี้เนี่ยประมาณนี้ อ่าใช้หัวใช้หัวนี่
เอาแค่นี้ก่อนนะ
ใช่ผม <laughs> ผมเอาแค่นี้ก่อน
เอาแปดสองแปดศูนย์เลยไม่ต้องคิดถึงมันนะเอาแค่นี้ก่อนนะ
ยังอย่าเพิ่งก่อนเออเล่นเล่นเล่น
ตอน ตอนนี้ให้มันกลับขึ้นไปก่อนก็ได้พี่
เออ
การที่มีคำถามเรื่อง เรื่องสุดซอย
อือฮึ
เดี๋ยวไอ้นี่มันลงมาสุดซอยถูกไหม
ถูก
แล้วมันจะขู่คือขู่ลงนะไม่ใช่ขู่ขึ้นนะ
ใช่ขู่ลง
มันต้องขู่ลงแล้วคราวนี้มันถึงจบจริง
มันต้อง ใช่
ถูกไหม
ไอชุดที่มันขู่
เมื่อกี้ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหก อยู่สามแปดถูกไหม
ก็ตะกี้ไม่ใช่มันขู่แล้วเหรอพี่แมน
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ไงนี่
ใช่ใช่มัน
สามห้านะ
นี่ไง
ขู่อยู่
มันขู่แล้วนี่
ขู่อยู่คือ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหก มันสามแปดใช่ไหม
ใช่
ทีเนี้ยขู่ลงมาสามห้านี่ขู่พอยัง
อ่าคือถ้าถ้าส่วนส่วนใหญ่อะเวลามันขู่อะ
การขู่ของมันเนี่ย
มันจะมันจะขู่ถึงถึง
เออ
target ก็คือไม่ไม่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดก็ อ่าสองหกเอ็ดจุดแปด
อ๋อไปอีก step หนึ่งว่างั้นเถอะ
ใช่แต่มันจะเป็นจะเป็นการขู่โดยที่ไม่ใช่ชุดไม่ได้วัดเป้าจากชุดด้านบนนะ
ไม่ใช่ชุดมันก็อาจจะเป็นอีก
ใช่จะวัดจะวัดจากชุดเนี่ยจะวัดจากชุดตรงนี้ชุดที่มันที่มันลงมาถึง
time frame ชุดล่าสุดว่างั้นเถอะ
ถึงสุดสุดทางใช่
ชุดล่าสุดถูกป่ะเพราะล่าสุดของอาจารย์มันสามห้า
ใช่ อือฮึ
สามห้าจุด
นี่นี่
x x อ่านี่ก็ขู่อยู่ขู่เสร็จแล้วนี่
อ่า ใช่แค่นี้ก็เลยเลยมองเลยมองว่าเนี่ยผมผมอะมองว่ามันมันกำลังจะขึ้นแล้วผมว่ามันมันกำลังจะขึ้นแล้ว
จะขึ้นแล้ว ครับผมเข้าใจแล้ว
อ่าฮะ
จะได้จำไว้
มองหาอยู่นึกว่างูเข้าบ้าน
อ่าอะไรนะ
<laughs>
อะไรนะจ๊ะ
ตอนนึกว่างูเข้าบ้านนี่เสียงอะฟอฟอ
อ๋องูเข้าบ้าน
ที่แท้
นึกว่างู
กราฟคู่
อ๋อ
อ๋อแหมมุก
เออกราฟขู่
มุกมุกท่าน
เออ
แหม
นี่แหละ
งูเข้าบ้านตกใจเลยเออ
ก็ก็อ่าเดี๋ยว พี่ลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องอาจจะต้องดู time frame สิบห้านาทีประกอบนะคือกรณีที่ว่ามันมันมันไม่ขึ้นอ่ะ กรณีที่ว่ามันยังมันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะนี่นี่นะตรงนี้นะเราจะเห็นเราจะเห็นสวิงมันนะตรงนี้นะนี่เห็นไหมตรงนี้นี่แล้วก็หลุดแล้วก็หลุดเห็นไหมเนี่ยเราวัดเป้าจากชุดเนี้ยของสิบห้านาที
ครับ อืม อืม
อ่าเนี่ยเราวัดเป้าจากชุดเนี้ยของสิบห้านาทีปึ๊ด
จ้า
อ่ะโอเคลงมาถึงลงมาถึงอะไรฮะ
เออ
เป้าเป้า bear div อ่าเนี่ยมันลงมาถึงเป้า bear div คือคือตรงนี้สามห้าเนี่ยเป้า
มัน ขู่พอแล้ว เออ
bear div คือมามาจากตรงไหนก็คือตรงเนี้ยทำ high อ่าทำ high แต่ว่าไอ้ไอ้ชุดเนี้ย
เออ
มันมันเป็นการทำอะไรฮะ bear div ของสามสิบนาทีเมื่อกี้แล้วก็มันการหลุดตรงนี้ไอเนี้ยลงมาถึงเป้าของมันเป้าไกลสุดของมันก็คือสามสองแถวๆโซนตรงนี้อ่า
จ้ะ อ๋อ
ถ้าถ้าชุดนี้มันวิ่งไป overbought ปึ้งอย่างนี้นะ overbought ปึ้งแล้วก็
เออ
อยากจริงๆอยากให้มันอะไรฮะอยากให้มันเบรกตรงนี้เพราะว่ามันจะได้กินกินพื้นที่อ่าจะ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 กินพื้นที่ของหัว
ของพี่พี
พี พี ตรงนี้ถ้ามันดีดเกินปึ๊ดอย่างเงี้ยไอการย่อตรงเนี้ย
เออ
คือถ้ามันวิ่งขึ้นไปปุ๊บแล้วก็พอตอนพอตอนหัวค่ำอ่ะเออมันอาจจะย่อลงมาอย่างนี้เพื่ออะไรฮะยก low ของสิบห้านาที
เออ อืม ไม่ทำโล ไม่ทำโลแล้วเบรกอย่างเงี้ย
อ่าไม่ทำ low พอพอแบบนี้แหละโอเคไปเลยสวย เอออย่างเงี้ยสวย
โอเคเข้าใจละ
อ่าเนี่ยอยากได้อยากได้ผมอยากได้อยากได้ท่านี้
เดี๋ยวได้แบบนี้นะ
ใช่อยากได้ท่านี้
รอสักครู่
อ่าเพราะฉะนั้นตอนตอนนี้เนี่ยถามว่าเฮ้ย price action ของทองคำมาหรือยัง
เอาส
เอิ
หนึ่งชั่วโมงอะยังอะเดียอาจารย์เอ้ย
อ นะ หนึ่งหนึ่งชั่วโมงนี้ยังนะหนึ่งชั่วโมงยังนะ
โอ้สี่ห้านู่น
อันนี้คืออะไรฮะ นี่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 คืออะไรนี่คือแท่งแดงยาว
แท่งแท่งเออแท่งแดง
อ่าแล้วก็ตรงเนี้ยขึ้นมาเป็น tweezer bottom
Twister bottom
กรณีที่มันยืนตรงนี้ได้นานๆไปนะ มันจะเอาขึ้นแล้ว
อ๋อ
อ่าถ้ามันยืนแถวๆโซนสามแปดเนี่ยสามแปดสามเก้าตรงเนี้ยนานๆเนี่ยมันแสดงว่ามันเปิดมันยืนมันยืนตรงไหนฮะมันยืนเหนือ
อีก
key
อ่า
bearish ตรงนี้ได้
ครึ่งแท่ง
ใช่มันจะเอาขึ้น
อีกยี่สิบสามนาทีจบแท่งปัจจุบัน
อ่ามันจะเอาขึ้น
ถ้ามันเป็นจบด้วยแท่งเขียวนี่สวยเลยนะ
สวยเลยพร้อมแล้วก็ถ้า
ว่างั้น
confirm มีการเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้ นี่นะ
อือหือ
นี่นะ ถ้ามันเบรก สี่หนึ่งจำจำจำให้ดีนะเนี่ยไอ้นี่คือเออจำเลยนะ
จ้า จ้า
ถ้ามันเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้ ปึ้ง กราฟวิ่งไปยังไงก็แล้วแต่
อืมไม่ทำลงใหม่
ย่อ buy เล่นย่อ buy
อืม
แล้วก็ในการเล่นย่อ buy คืออะไร ถ้ามันมุดหัวคือตรงเนี้ยมันไปปุ๊บเบรกแล้วแต่ว่ามันทิ้งไส้ลงมาแบบนี้ทิ้งไส้ลงมาแบบนี้
อืม อืม อืม
ไม่ต้องกลัว
แม้กระทั่งไส้ก็ไม่เอาแม้กระทั่งไส้ก็ก็นับว่ามึงเบรกแล้ว
เออ ไม่ต้อง ใช่นับ มันเบรกแล้วมันเบรกแล้วคือถ้าเรา
ว่ามึงกลับตัวแล้ว
คือถ้าเรามองเป็นใน time frame ย่อยอะ time frame ห้านาทีหรือสิบห้านาทีเนี่ยเราจะเห็นว่ามัน break high ไปแล้ว
ถูกต้อง
อ่า ถ้ามันเบรกขึ้นอย่างนี้ปุ๊บไอ้จังหวะที่มันย่อลงมา
ย่อไป
มองหา key bullish
ปู
ลงมาครึ่งหนึ่งของ key bull ซื้อ buy
กัน
เพื่อขึ้น อ่าประมาณนี้
โอเค ใจ
ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค
ชักเป็นนะ
อ่า
เออโอเค
สามสิบนาทีอ่าสามสิบนาทีก็เห็นสามสิบนาทีก็เห็น
พอแล้วเลิกกู กูจบละ
price price action นะเป็นเป็นอะไรฮะ
ไหน
เป็น M pattern เนาะ
Twister bottom อ่าเป็น
นี่อ่าเป็น
M ใช่
M pattern เอ้พร้อมพร้อมพร้อมไปนะผมมองว่าพร้อมไป
พร้อมดี
ก็เป้าเป้า target ในการขึ้นก็อยู่ที่
สี่ห้า
สี่ มองมองที่สี่เก้าถึงห้าสองก่อน
อ๋อสี่อ๋อเดี๋ยว
อ่าสี่เก้าถึงห้าสองก่อนอ่าแล้วถ้าแล้วถ้ามัน
ว่า สี่
break break ตรงนี้ขึ้นไปอีกเนี่ยเนี่ย
สี่เก้าถึงห้าสอง
เบรกตรงนี้ขึ้นไปอีก มันจะ confirm อะไรฮะ confirm หัวขาขึ้นของ
หัวขาขึ้น อืม
bullish divergence อ่า
อ่าใช่มันเป็นโบเออถูกต้องมันเป็นบูบูได
อ่าปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าไอการขึ้นตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
ไหนดูสิ ห้าสองนั่นแหละ
เนี่ยผมมองที่ห้าสอง นี่โซนนี้ ไกลๆเลยก็คือ ห้าสองห้าห้าแล้วกัน
หกสอง
ไม่ต้องไม่ต้องหกสองหรอกเอาห้าสองห้าห้าแล้วกันห้าสองห้าห้าแล้ว
ห้าสอง แหมมักน้อยนะ ห้าสอง
เออ เอาประมาณห้าสองห้าห้าแล้วกัน
แหมเอ้ยกว่าจะไต่ไปพันเจ็ดนี่กูต้องเล่นกี่วันวะเนี่ย
เออเอ้ยเดี๋ยวขอขยับขยับตรงนี้ดีกว่าเออเนี่ยขยับเป้า target ในการขึ้นดีกว่า เออเป็น เป็นห้าสองถึงห้าห้าแล้วกันนี่